เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งถุงมงคลแบบนี้กันเด้อจ้า วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีกาว กรรไกรปลายโค้ง ลูกปัดสีทอง กลีบพิกุล และกระดิ่นขนาด หกจุดห้า นิ้วจ้า เราจะตัดไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆหยิบถุงมงคลของเราขึ้นมาแล้วก็หยอดกาวใส่กลางตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะติดลูกปัดสีทองเด้อจ้า มื้อนี้ลูกปัดที่เราใส่ก็เป็นขนาด หก มิลค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราหยอดกาวแล้วให้เพื่อนๆใส่มือประคองกลีบดอกไว้นำเด้อจ้า ระหว่างที่ประคองนี่เราก็จัดระเบียบไปนำค่ะ ดึงกลีบใดที่มันบ่เท่ากันก็ดึงเข้ามาให้มันเท่ากันให้มันเรียบร้อยจ้า นี่ค่ะ ก็สิได้ข้างบนลักษณะแบบนี้ละจ้า ถุงมงคล จับประคองไว้แบบนี้ค่ะ เพราะว่าไอ้กลีบมันอาจจะมีแบบเด้งมีหลุดแหน่ แต่ว่าถ้าเราหยอดกาวแล้วก็ติดไปนี่เดี๋ยวมันก็แน่นเองจ้า ตอนแรกมันก็จะมีหลวมๆแหน่ล่ะค่ะ ถ้ากลีบใดบ่สวยเราก็จัดระเบียบค่ะ นี่จ้า ประคองไว้สักพักหนึ่งจ้า กาวแห้งง่ายอยู่ดอกค่ะ กาวนี่เป็นกาวงานฝีมือโดยเฉพาะเลยเด้อจ้า แห้งไวค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆหามุมที่จะโชว์จ้า เพื่อนๆอยากโชว์มุมใด เพื่อนๆก็หยอดกาวลงไปเลยค่ะ กาวนี่ตุ๊กบ่ได้ปิดฝาจ้า มันก็สิมีแบบไหลเยิ้มออกมาข้างนอกแหน่นิดหน่อย เราก็จะเอามาแต้มๆแตะไว้ตรงจุดที่เราสิโชว์นี่ค่ะ จากนั้นให้นำดิ้นสีทองนี่ค่ะ ขนาด หกจุดห้า นิ้วที่เราตัดเตรียมไว้นี่ค่ะ มาใส่ตรงนี้ค่ะ ตรงคอถุงนี่ค่ะ ให้เป็นลักษณะไขว้กันแบบนี้ เพื่อนๆสามารถหยอดกาวดอกพิกุลไว้ได้เลยเด้อจ้า แต่ว่าขั้นตอนนี้ตุ๊กบ่ทันได้หยอดมันก็จะเสียเวลาไปอีกนิดนึง แต่ถ้าเพื่อนๆคนใดที่สะดวกหยอดกาวไปพร้อมกันกับเฮ็ดไอ้ดิ้นนี่ก็ได้เลยเด้อจ้า มันจะง่าย ง่ายต่อการติด คือเราหยิบดอก หลังจากที่เราติดดิ้นเสร็จเราก็หยิบดอกพิกุลขึ้นมาใส่ได้เลยจ้า เพราะว่ากาวมันเตรียมไว้รออยู่แล้ว ขั้นตอนนี้ตุ๊กก็ขออภัยแหน่เด้อจ้า อาจจะมีการแบบกล้องมันบ่โฟกัสนะคะเพื่อนๆ ก็อาจจะมีเบลอๆแหน่ เราก็ หยอดกาวดอกพิกุลด้านนี้เด้อจ้า ด้านที่มันนูนขึ้นมานี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะโชว์ด้านอีกฝั่งหนึ่งค่ะ หลังจากแปะกาวเสร็จเราก็ นี่จ้าแปะไว้ตรง กลางตรงที่มันไขว้กันเลยค่ะ ก็สิได้ ถุงนำโชคสีเขียวเหนียวซับ สวยๆแบบนี้เลยจ้าหรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าถุงมงคลนำโชค นี่จ้าเพื่อนๆสามารถค้นหาได้ในแฮชแท็กเหรียญโปรยทานเด้อจ้า